ไม่พี่ไม่โดนผมไม่โดนผมพี่โดนตัวเล็ก
สวัสดีครับผม มายิงปลานอกน้ำนะครับ วันนี้ที่ สุพรรณบุรี เดิมบางนางบวชมันมาก ฮะ
วัดศรีจันทร์เออใช่ซอยวัดศรีจันทร์
มาครับให้ดู นี่ตัวละ
นี่ก็โดน
<laughs> หลุดมือนะครับ สวัสดีคนดู2 ล้านคน
นี่ปลาอะไรพี่ปลาเบี้ยววะ
เออนี่ปลาเบี้ยวปลาเบี้ยว
ปลาเบี้ยวปลาเบี้ยว
นี่ปลาเบี้ยว
เมื่อกี้ได้ปลายาว นี่ได้ปลาราคา
เมื่อกี้ได้ปลาบุ้ง
อันนี้สำหรับเด็กๆนะครับมีอีกชุดหนึ่งเยอะแยะ ปลาแดงปลาน้ำเงินทางนั้น ทีมงานยันว่างส่งเข้าประกวด เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปลดลูกดอกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ
พี่โทษนะอันนี้ของเราพวกเราวะเนี่ย
วางได้วางได้
แต่ของพวกเราไม่ใช่ปัญหาหรอก
5-6 คน มาอะไรครับช่วยดูครับเนี่ย ปลานอกน้ำครับ วัดศรีจันทร์สุพรรณบุรีเดิมบางนางบวชแถวๆนี้แหละครับ ลองใต้น้ำปลาแดงปลาน้ำเงิน ส่วนปลาเกล็ดไม่ต้องพูดถึง เป็นล้านตัว ปลาตะเพียนไซส์2 โลโล2 โลเยอะ ไม่ยิงครับ เล่นปลาราคาอย่างเดียว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพามาดูหลังรถครับช่วงเช้า มือปืนพอมีนิดหน่อยเล็กน้อย ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลาหางแดงไม่ต้องพูดถึงเป็นล้านไม่ยิงครับ สวัสดีผู้คน86 คนเฮ้ย86 ล้าน นี่ เดี๋ยวให้ดูของดีครับ เนี่ยครับอ้าว สวัสดีคนดู100 กว่าล้านคน นะป่าม้านะครับใครไม่เคยเห็น ตัวนี้ตัวใหญ่เบิ้งเลย2 โล 2-3 โล เก็บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับผมเก็บปลาก่อนยัดไม่เข้ากระสอบ เยอะหลายกระสอบ นี่ครับ นี่ช่วงเช้ามืดหลายกระสอบ เยอะ มันมากครับใคร ไม่มาถือว่าพลาดเลยทีมงานยันว่างวันนี้กำลังยิงกันแบบมัน
หยิบนี่ยังไม่ได้แดกเลย
ขอบอกมันมาก ให้ดูอีกรอบเผื่อใครมาทีหลัง เยอะหลายศพ ตัวใหญ่เนี่ย3 โล ไอ้พวกนี้เล็กๆนี่ใหญ่3 โล ทีมงานยันว่างทั้งนั้นครับ กระจุกนี้ 4-5 คน3 คนวันนี้มาน้อยครับ แต่ 100% อยู่นี่ครับ
บางทำไม่เป็น
นี่พี่จักร
เดี๋ยวทำทีก่อน
<laughs>
แล้วเดี๋ยวมา
มึงเนี่ยมึงเปิดกล้องนี่
ช่วยกันทำคลิปลงกัน
มึงดู มึงเปิดกล้องดิ
ปลาตะเพียนเยอะ
ยิงกันดิยิงกันโอ้ยเหี้ย
มองไม่เห็นครับ
แล้วมากับเอก
มันสวนแดด ปลาตะเพียนใต้น้ำบานเลย ไม่ยิงครับ เล่นปลาราคาอย่างเดียว เมื่อกี้ยิงพร้อมกันเลย 4-5 คนโดนเกือบทุกกระบอก สุดยอดครับ วันนี้จริง
ปลาตัว3 โล
ใต้น้ำ
ขี้หมูขี้หมาตัวละโล
อุ้ย เดี๋ยวสักพักผมก็จบไลฟ์สดแล้วครับเพราะว่า iPhone มันตัดนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันร้อน
โลนะไม่มีหรอกมีแต่7-8 โล
ปลาเขามีครับแต่ยังไม่ค่อยมีคนได้
ถ้าปลาน้ำเงิน 3 โล 4 โลปลาเบี้ยว
แต่พวกปลาแดงเยอะ ตายครับตัวนี้ หงายท้องเขาแหง
กูมากับเอกตอนตี 5พี่ติ๊กโทรมาโทรถามพี่ติ๊กก่อนแล้วพี่ติ๊กก็เลยโทรมา
ไม่ใช่ตัวใหญ่ป่ะพี่
ก็เลยยิงด่วนมาเลย
ไม่ใช่
พอได้พอได้
เนี่ย
ใครยิงวะน่ะ
อะไร เนี่ยปลาเนี่ย
สวัสดีคนดู166
นอนอยู่บ้าน
เด็ดเด็ดแน่นอน
ตอนนี้ต้องนอนอยู่บ้านแล้วล่ะ
ใครสนใจมาได้เลยยังมีให้ยิงตลอดล่องใต้น้ำ
มันเข้าล็อกอีกแล้วเข้าล็อกอีกแล้ว
ยิงไม่ไกลครับ
มันเข้าล็อกพี่ต้องลงไปแกะข้างล่างนู่น
ปลานี่
เอาพี่มาเดี๋ยวผมถือเขาบอกให้
ขอบคุณครับ มันไม่ใช่ว่าลอยอย่างนั้นนะมันแค่มา
ปลาแดงปลาน้ำเงินครับเยอะ เยอะมาก
เอกยิงอีกแล้วอ่ะ
นั่นไงตัวเล็กว่ะ
เอกยิงโอ้เอกยิงเป็นร้อยตัว
ฝั่งนู้นเฮ้ยตัวใหญ่เต้ยชายยิงดิ ข้ามเหรอ
ช่างติ๊กช่างเต้ยเขายิงอยู่
มองไม่เห็นหนูมองไม่เห็นเหมือนกัน
หนูไม่เห็นนะเข้าเงาเห็นไม่เห็นอะไรเลย
โหถ้าเป็นกูเรียบร้อยไอ้เนาะ
ไม่มีคนบอกให้คนพื้นที่ไม่มี
ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดเรียบร้อยตัวเมื่อกี้
มีแต่คนคอนถม
ระยะนี้ มือปืนไม่เยอะครับ
กูยิงจะเป้ากางเกงขาดเดี๋ยวที่จะดูเป้าเกง
บังเอาอีกแยะ บังต้องต่ำหน่อยครับ
มาเลยช่างละ
มึงมันลีลาไง
ที่ไหนครับที่สุพรรณบุรีครับเดิมบางนางบวช
ปลาตะเพียน
แถวแถว
วัดศรีจันทร์
วัดศรีจันทร์
อุ้ยลึกๆเมื่อกี้ถ้าลึกๆใช่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ต่ำ
ยิงกันว่ายิงกันให้กู
ทั้งนี้ไงเนี่ยขาวๆเนี่ยนี่
ตัวนี้ใหญ่จริงพี่
เนี่ยเยอะเยอะเยอะ
น่านี่เอาปืนมา
ตัวนี้ใหญ่จริง
เอาปืนให้มันไปดิ
นู่นโอ้โหไปแล้วช่างไม่ทันแล้วไปแล้ว
ตัวนี้ใหญ่จริง
โคตรใหญ่อ่ะ
เยอะเยอะจัดเยอะจัด
ไม่ได้ยิงปลาเลย
โอ้ยนู่นแถบขวาแถบขวานู่นช่างปืนมานู่นแถบขวานู่นเห็นเป้า
ไปให้มันดิ
พี่ปลดปลาออกดิอย่างนั้น
ดูท่ายิงด้วย
จะบอกเองจะ
มันไปแล้วอ่ะมานี่
ของปืนใช่ไหมเลย
เยอะเยอะ
ช่างมันยกนะตั้งแต่ทีแรกก็ได้
เยอะครับ